ถึงเวลา Sylphy หรือ Sentra Gen 5 เมื่อนิสสันอเมริกาเผยโฉมตัวเป็นๆอย่างเป็นทางการ มาดูกันว่าตัวรถจะเป็นอย่างไร เอาเวอร์ชันปกติก่อนละกัน เรียกได้ว่าแค่หน้าตาก็ล้ำโลกแตกแล้ว ทั้งไฟหน้าแบบ Full LED ที่มาเป็นแบบเลข 7 เช่นเดียวกับ N7 และ N6 ที่เปิดตัวในจีน พร้อมกระจังหน้าดีไซน์ล้ำหน้าหงาย เพราะว่าจะมาเป็นแบบเส้นสายที่ดูอลังการ และต่อเนื่องกับช่องดักลมที่มาเป็นแบบแนวยาว พร้อมกระจังหน้าก็จะมีการตกแต่งด้วยเส้นดำเงา และแถบสีขาวที่คาดว่าน่าจะเป็นไฟ LED และโลโก้นิสสันก็ต้องมาเป็นแบบยุคใหม่ แถมส่วนล่างก็จะมีทั้งเรดาร์สำหรับระบบ ADAS และแถบสีดำที่คาดว่าน่าจะเป็นการตกแต่งเพื่อความสวยงาม แต่ดูเหมือนว่าอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นก็เป็นได้ เส้นสายด้านข้างยังคงเอกลักษณ์ 6 หน้าต่างเช่นเคย แต่ดูเหมือนว่าแนวกระจกนั้นจะโฉบเฉี่ยวกว่าซิลฟี่รุ่นที่ผ่านมาชัดเจน โดยจะมีการตกแต่งคิ้วด้วยสีเงินแทนโครเมียม พร้อมกระจกมองข้างที่จะมีการแซมเส้นสีเงินเพื่อความเท่ ซ่อนไฟเลี้ยวอย่างแนบเนียน และมีกล้องข้างมาให้อีกด้วย ส่วนมือเปิดนั้นปรับดีไซน์ให้แข็งแกร่งได้อีก โปรไฟล์ด้านข้างเห็นได้ชัดว่าแม้เส้นสายตัวรถจะสปอร์ตขนาดไหน แต่ก็ยังคงความหรูหราตามสไตล์นิสสันอยู่ดี แถมตัวล้อจะมีขนาด 17 นิ้ว แต่ดีไซน์นั้นมันก็จะดูล้ำอลังการราวกับว่าขนาดของมันใหญ่กว่าขนาดจริง 1-2 นิ้วเลยแหละ ส่วนเวอร์ชั่นจีนก็จะมาพร้อมกับล้อ 16 5 ก้านที่ดูเรียบหรูขึ้น ต้องมาลุ้นกันว่าล้อแบบนี้จะอยู่ในสเปคอเมริกาหรือไม่ ส่วนด้านหลังเห็นได้ชัดว่ามีความ grand และอลังการเข้าไปอีก โดยเฉพาะไฟท้ายที่ทำเป็นแบบแนวยาวตลอดทั้งเส้น แต่ก็ไม่ได้มาเป็นแบบเส้นเดียวจบนะ เพราะตรงกลางนั้นก็จะมีการหยุดอีกเล็กน้อย โดยที่ไฟเลี้ยวกับไฟถอยก็จะอยู่ด้านล่าง ราวกับว่ามันเป็น Full LED ซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆนั่นแหละ แต่เวอร์ชั่นจีนเห็นได้ชัดว่ามาเป็นแบบใส 100% แต่ทั้งนี้ต้องรอลุ้นกันว่าสเปคจริงจะให้แบบใสกันครบทุกประเทศ หรือจะให้แค่บางประเทศ อันนี้ค่อยว่าว่ากัน และกันชนหลังก็จะทำแถบสีดำตามรสนิยมของรถยนต์ยุคปัจจุบันอ้อมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะ อย่างไรก็ตาม ขนาดเวอร์ชันปกติเป็นแบบนี้ แล้วเวอร์ชันสปอร์ตจะมาแบบไหน ซึ่งในอเมริกาก็จะมีเวอร์ชัน SR ที่ดุดันกว่ารุ่นปกติ เห็นได้ชัดว่าตัวกระจังหน้ากับช่องดักลม ก็จะรวมแผงเป็นสีดำยกชุดเลย มองด้านข้างเห็นชัดเลยว่าก็จะมีการทำหลังคาดำเต็ม steam ซึ่งครึ่งบนนั้นก็จะแบ่งกันอย่างชัดเจนเลย พร้อมกับล้ออัลลอย 18 นิ้วที่ทำดีไซน์ให้ดูเฉียบได้อีก แถมเติมสเกิร์ตข้างเพื่อให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ส่วนด้านหลังเห็นชัดเจนเลยว่ามีสปอยเลอร์ขนาดเล็กติดตั้งอยู่ และกันชนหลังปรับดีไซน์ให้มันดูล้ำยกแผง พร้อมกับท่อไอเสียที่จะมีการตกแต่งด้วยปลอกโครเมียมอีกด้วย ขนาดตัวรถจะมีความยาว 4,655 มิลลิเมตร กว้าง 1,815 มิลลิเมตร สูง 1,450 มิลลิเมตร และฐานล้อยาว 2,705 มิลลิเมตร เทียบกับตัวที่แล้วเห็นได้ชัดว่าตัวรถยาวขึ้น 10 มิลลิเมตร โดยที่ความกว้างนั้นยังคงเท่าเดิม ส่วนความสูงลดลง 5 มิลลิเมตร และฐานล้อสั้นลง 7 มิลลิเมตร สำหรับสีตัวรถจะยืนพื้นได้ถึง 9 สี ซึ่งจะมี 2 สีเท่านั้นที่จะมีเฉพาะหลังคาดำ อีก 2 สีจะมีหลังคาดำให้เลือก ส่วนที่เหลือนั้นจะเป็นสีเดี่ยวทั้งหมด แต่หลายคนสงสัยว่าพอมาอยู่ในซิลฟี่หรือเซนทราตัวล่าสุดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาว่ากันในภายหลัง เข้ามาที่งานดีไซน์เห็นได้ชัดเลยว่าความอลังการยังคงจัดเต็มเหมือนเดิม โดยรุ่นปกติก็จะมาพร้อมกับโทนสีน้ำเงินตัดเทาที่ด้านบนนั้นก็จะเสริมวัสดุนุ่มและลายตะเข็บแท้ พร้อมด้านล่างที่จะทำเป็นแบบลายอลูมิเนียมเฉียง ซ่อนไฟ ambient light อย่างชัดเจน ตลอดจนเก๊ะเก็บของจะมีชั้นเดียวเท่านั้น ด้านบนเสริมด้วยจอขนาด 12.3 นิ้ว ทั้งจอกลางที่เป็นเครื่องเสียง ซึ่งรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย วิทยุดาวเทียม Sirius XM ระบบสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Assistant ตลอดจนสั่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือ และลำโพง Bose ที่ให้ถึง 8 ตำแหน่งพร้อมกับปุ่มควบคุมที่จะอยู่บริเวณด้านล่าง ซึ่งตัวจอทั้ง 2 ชุด รวมถึงปุ่มนั้นก็จะมาเป็นแบบ Serena Style เลย ดีไซน์ก็จะมาเป็นแบบธีมเดียวกันเป๊ะ พร้อมกับช่องแอร์ก็จะมีการทำขอบสีเงินเพื่อความเท่ ซึ่งระบบปรับอากาศจะเป็นแบบอัตโนมัติแยก 2 โซนเช่นเคย พร้อมกับฮีเตอร์มาให้ตามระเบียบ แน่นอนว่าที่ชาร์จโทรศัพท์ก็จะมีทั้งแบบเสียบสายผ่าน USB Type C หรือจะเป็นแบบไร้สาย และมีปุ่มสตาร์ทอยู่ข้างๆกันอีกต่างหาก พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติที่มาเป็นแบบรางตรง และที่วางแก้วน้ำช่องเหลี่ยมสะใจมาก เสริมด้วยปุ่ม Idling Stop เบรกมือไฟฟ้าพร้อมปุ่ม Auto Hold และ D Mode หรือก็คือโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ 3 รูปแบบ Normal Eco Sport นั่นเอง ส่วนพวงมาลัยจะมาเป็นแบบ 2 ก้าน ดีไซน์เหมือนกันกับ Mitsubishi EK Space และ Delica Mini ตลอดจน Nissan Lux ตามที่เล่าไปก่อนหน้านี้เลย แม้จะให้มาแค่ 2 ก้าน แต่ฟังก์ชันนั้นแน่นเต็มกระดานเลยทีเดียว ด้านล่างก็จะเป็นเครื่องเสียง ด้านซ้ายก็จะเป็น Cruise Control และ Pro Pilot และด้านขวาก็จะเป็นจอแสดงผลการขับขี่ MID และปุ่มปิดเสียง แผงประตูมาเป็นแบบ three tone เลย หรือก็คือ 3 สี ดำ เบจ และน้ำเงิน แน่นอนว่ามือจับประตูก็จะมีการตกแต่งด้วยสีเงินตลอดจนสวิตช์กระจกไฟฟ้ามาเป็นแบบนิสสันยุคใหม่เลย พร้อมช่องเก็บของด้านล่างที่จะให้มาเยอะประมาณหนึ่ง ส่วนด้านบนก็จะมาพร้อมกับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ ไฟอ่านแผนที่แบบ LED และปุ่ม SOS มาให้ครบ ซึ่งดีไซน์บางส่วนนั้นคงไม่ต้องถามนะครับว่ามาจากรุ่นไหน เบาะนั่งหุ้มด้วยหนัง tailor fit หรือก็คือหนังสังเคราะห์นั่นเอง แน่นอนว่าฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง พร้อมด้านหลังอีก 4 รวมเป็น 10 ฝั่งผู้โดยสารจะปรับด้วยมือ 4 ทิศทางเท่านั้น ด้านหลังเห็นได้ชัดว่าตัวเบาะนั้นก็จะทำลวดลายที่ซับซ้อนขึ้น ทว่าพนักพิงศีรษะจะไม่สามารถปรับระดับได้ ยังดีที่ว่าให้กันครบ 3 ตำแหน่ง พร้อมตรงกลางมีที่พักแขนพร้อมที่วางแก้ว และสามารถพับได้ในอัตราส่วน 40 แม้จะให้ moonroof กับไฟอ่านหนังสือมา แต่กล่องคอนโซลกลางก็จะมีเพียงแค่ช่องเสียบ USB Type C เท่านั้น ช่องแอร์หลังนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันหายไปไหน เพราะถ้าให้หลบเสาเหมือนสเปคยุโรปแล้วก็ผมหาไม่เจอจริงๆนะ แถมห้องเก็บของด้านหลังมีความจุถึง 410 ลิตร เอาล่ะ เรารู้จักรุ่นธรรมดาไปแล้ว คราวนี้มาดูรุ่น SR กันว่าเป็นอย่างไร รอบนี้เรียกได้ว่าความดุดันนั้นให้มาจัดเต็ม เพราะแดชบอร์ดนั้นจะมาเป็นแบบสีดำ 100% ซึ่งแดชบอร์ดตกแต่งด้วยตะเข็บแดง และลวดลายอลูมิเนียมด้านล่างนั้นจะมาเป็นแบบสีเข้ม ส่วนไฟ ambient light นั้น แม้ว่าในรูปจะเป็นสีแดง แต่ก็สามารถปรับได้ถึง 64 สีกันทั้งรุ่นปกติและรุ่นนี้เลยล่ะ ไม่เพียงเท่านั้น พวงมาลัยและคอนโซลเกียร์จะมีการตกแต่งสีแดงอีกด้วย ส่วนเบาะนั่งจะมาเป็นแบบหนังสังเคราะห์ tailor fit สีดำตัดส้มที่ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นอ้อสังเกตดีๆ คอนโซลกลางก็จะมีการทำตะเข็บเฉียงให้ดูปราดเปรียวดิซึ่งเบาะหลังก็จะมาในลักษณะเดียวกันอ้อลืมบอกไปว่าแผงประตูนั้นก็จะมีการสลักคำว่า Sentra เพื่อเป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นอีกด้วย ระบบช่วยเหลือการขับขี่จะชูโรงด้วย Pro Pilot ที่ทำงานร่วมกับ Adaptive Cruise Control กับ Lane Keeping Assist ส่วนระบบอื่นๆนั้นก็ยังคงอยู่ครบไม่หายไปไหน แม้กระทั่งระบบพื้นฐานที่ยังไงก็ต้องติดตั้งมาให้เช่นกัน แน่นอนว่ากล้องมองภาพรอบทิศทางก็จะมีขนาดใหญ่เต็มจอยิ่งขึ้น และอาจจะแสดงภาพแบบ 3 มิติก็เป็นได้ ขุมพลังอย่าไปหวัง e-power เลย เพราะรุ่นนี้ยังเป็นเครื่อง 2.0 ลิตร แบบเดียวกับ Kicks Gen ใหม่ ซึ่งมีกำลัง 141 แรงม้า แรงบิด 190 นิวตันเมตร มีแค่เกียร์อัตโนมัติ CVT เท่านั้น ซึ่งระบบขับเคลื่อนจะมีเฉพาะล้อหน้าเพียงอย่างเดียว ถ้าเกิดอยากได้ขับ 4 ไปเล่น Kicks เท่านั้น ช่วงล่างจะมาเป็นแบบอิสระ 4 ล้อ ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link พร้อมดิสเบรก4ล้อ และพวงมาลัย power ไฟฟ้าแบบ Dual Pinion ตามสูตร อย่างไรก็ตามทางเลือกของตัวรถก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ซึ่งราคาจำหน่ายจะประกาศในภายหลัง อย่างไรก็ตามประเทศจีนก็กำลังจะเปิดตัวในชื่อ Nissan Sylphy ในเร็วๆนี้ รายละเอียดทั้งหมดนั้น ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกัน ไม่ว่าจะเป็นแยกเวอร์ชันหรือจะเป็นพาส่องในอนาคต อันนี้ต้องมาลุ้นกันว่าจะออกมาแนวไหนครับ